แล้วไม่ร้อนแน่นอนครับ
ใช่คุณภาพดีจริงนะครับ
ครับผม
นี่ฮะ
cotton นะครับของแท้
แค่จับนี่ผมก็เริ่มง่วงแล้วเนี่ยแค่จับชุดนอนผมก็เริ่มง่วงแล้วเนี่ย
จริงเหรอฮะ
งั้นนอน
จริง
มันยังไงฮะมันรู้สึก
เลยไหมครับ
อะไร
ยังไงฮะ
นอนเลยนอนเลยไหมครับ
เนี่ยผมจะหลับแล้ว
เฮ้ยผมชงขนาดนี้แล้วนะพี่แม็ก
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ผมชงขนาดนี้แล้วต้องเล่นแล้วนะครับผม
อืมนะฮะ
ครับผมผมเริ่มคอเคล็ด
<laughs> ขอเก๊กขอเก๊ก
ได้ครับ
ครับผม
นอนนอนเลยก็ได้ครับเดี๋ยวให้ลูกค้ามาปลุกครับ
อ่าโหตาสว่าง
อ่านะฮะแล้วขอถามนิดนึงครับนอนตรงไหนดีครับนอนตรงไหนดีนอน
ครับ อะไรนะครับ
เออ
ตรงไหนดีครับ
นั่น
เขาบอกว่าหมอนนุ่มแล้วไหล่น้องนัทนุ่มกว่า
โอ
แต่ไม่มีใครได้ลอง้หรอกครับมีผมได้ลองคนเดียว
อืม
โอ
ขอลอง้สักทีแล้วกัน
ขิงเก
เอ
จริง่นะฮะเนียน
ง
อ
ตลอดนะครับเขาบอกมีเนียนตลอดนะครับผมนะ
อะไรนะ
อืม
ผมทำงาน
เอ่อทำงานครับ
ครับผมผม
อ๋อ
ทำงาน
อ
ทำงาน ไม่ได้เนียนนะครั
ครับผม
ืม
บ
ก็อย่างที่บอกไปเนอะแปดร้อยสี่สิบบาทนะฮะถ้า
ทำงานเก่ง <laughs> ครับ
ครับ
ใส่แล้วก็หลับสบายแบบนี้แน่นอน
ครับผม ใช่ครับผมลายมิ
ใช่ครับ
แค่จับยังนอนได้ขนาดนี้แล้วถ้าใส่ล่ะ
กกี้เมาส์ นะฮะ
ถ้าถ้าใส่ผมหลับแล้ว
อ่
อืมนะ
ใช่ครับ
า
ครับผมเกินปุยมุยนะฮะ
ครับผม <laughs> ครับ
โอเคครับเนี่ยฮะชิ้นแรกเท่านั้นนะก็น่าสนใจขนาดนี้แล้วนะครับสี
นะฮะ
ครับ
ก็ไม่ตกอันนี้จริงๆนะเป็นอะไรที่ คุ้มนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าชุดนอนเราไม่ได้เปลี่ยนบ่อยหรอกเนาะเออ
ใช่ฮะ โอ้ใช่
ใช่ครับ
เราใช้ก็บางทีใส่ซ้ำบ้างก็มี
ครับผม
ใช่ตั้งแต่ประถมนี่ยังอยู่เลยผมอ่ะ
โห
ใช่ไหม
ใช่ครับ
บางทีใส่กัน
อืม
ยังใส่อยู่เลย
ห้าปีสิบปี
ตั้งแต่ประถม
โห
ประถมเลยเหรอเดี๋ยวแป๊บนึง
เชื่อไหม